เลขา PRATHAN หิวอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเลขาจัดให้ทำไก่ต้มน้ำปลากันค่ะ
โอ้โหทุกคนเลขา PRATHAN หิว EP นี้เลขาหม่อนจะทำไก่ต้มน้ำปลาให้ผมกินเดี๋ยววานให้โฟสับให้หน่อยเป็นเมนูง่ายๆที่อร่อยครับไก่ต้มน้ำปลาเนี่ย
ทานนั่งดูอะไรเนี่ยไปเก็บตะไคร้ให้หน่อยเร็วๆ
นั่นไงโดนใช้แล้วผมก็ไม่ขัดครับจัดให้ตลอดเดี๋ยวไปเก็บตะไคร้ที่พ่อเลขาหม่อนปลูกไว้กันกอมันก็เริ่มเหลือน้อยเต็มทีก็ต้องเอาเท่าที่ได้แหละดีกว่าไปซื้อเขาอยู่ตามบ้านนอกเราก็แบบนี้แหละของบางอย่างก็ปลูกกินเองก็ใช้แค่ส่วนปีกกับน่องของไก่นะครับ
ไง เดี๋ยว ละ ดี ไหมล่ะ ครับ เรา
เดี๋ยวเลยค่ะเอาตะไคร้ไปวางไว้ข้างล่างก่อนนะคะ อันนี้เป็นแบบรองไก่เอาไว้รองไก่ให้มันหอมตะไคร้แล้วก็ตามด้วยรากผักชีหอมๆเลยดูดิหอมไหม
เลขาหม่อนก็ใส่วัตถุดิบที่เตรียมไว้ลงไปแล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปครับผมทำง่ายๆครับทุกคนผมก็ทำให้เป็นเหมือนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป
ครับ แต่ แล้วก็
ต่อไปก็คือขั้นตอนการปรุงนะคะเราก็ไม่ต้องเปิดไฟนะคะเราจะปรุงก่อนอย่างแรกก็คือน้ำปลานะคะ
ใส่ไปเลยครับ 3 4 5หุ้ยทำไมใส่เยอะจัง
ก็ไก่ต้มน้ำปลา
ใส่ซีอิ๊วขาว 4-5 ช้อนเราก็ใส่เครื่องปรุงไปจนครบแล้วผมจะมาทำน้ำพริกไว้เพื่อจิ้มบอกเลยว่ารสชาติแซ่บนัวแน่นอนไงดูหน้าตาซะก่อนทุกคนผมว่าไก่มันสุกแล้วนะ
บอก นี่ เฮ้ย
เสร็จแล้วค่ะนี่ดูดิน่ากินไหม
เสร็จแล้วครับไก่ต้มน้ำปลาฝีมือเลขา
อุ้ยนุ่ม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 หู
อืม
บอกเลยว่าต้องลองเมนูนี้ต้องลอง